สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสด คนมีคู่นะครับ แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีกุมภ์ประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม หรือครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ คลิปนี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดรัว หรือว่าฟังไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามีแผลในช่องปากเกิดขึ้นนะครับ เอาละเรามาดูนะครับตัวตนของคนที่เป็นคนโสดชาวราศีกุมภ์ประจำช่วงปักษ์หลังสิงหาคม หรือตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม กันดีกว่าว่าตัวตนของคุณชาวคนโสดชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรกันนะในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้ มหาดเล็กดาบนะครับ คุณค่อนข้างที่จะเฮี้ยวนะครับ เปรี้ยวซ่าพอสมควรในช่วงนี้ และคุณค่อนข้างจะหัวรุนแรงและไม่ค่อยฟังใครอะไรในช่วงนี้นะ คุณเป็นตัวของตัวเองมากซะจนแบบบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณค่อนข้างจะหัวรุนแรงหรือเป็นคนลันๆนะครับในช่วงนี้นะ งั้นเรามาดูซะหน่อยว่าคนดื้อๆอย่างคุณเนี่ยจะมีใครเข้ามาปราบพยศไหมในช่วง ปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้สำหรับชาวราศีกุมที่เป็นคนโสด ถ้าจะเจอนะครับ คุณก็อาจจะเจอ คนที่ อายุสักประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบห้า มหาดเล็กเหรียญนะ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ กรณีที่คุณยังเป็น คนที่ เขาเรียกว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แคร์มากนะ ไม่ได้แคร์มากในเรื่องของ อ่า ความช่องว่างของอายุนะครับ หรือช่องว่างของวัยนะ อาจจะเจอคนที่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ไม่ ไม่เกินนี้นะ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินนะครับ ธาตุดินมีอะไรบ้างนะ ธาตุดินก็มี อืม พฤษภนะครับ พฤษภกันมังกรนะ ก็ลอง ลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นตามนี้ไหมนะครับ แล้วก็ ขอดูบทสรุปนะครับ ของคนโสดชาวราศีกุมนิดนึงก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้ถ้าเกิดได้เจอกัน อืม เรียกว่าคนคนนี้นะครับ อาจจะมาปราบพยศปราบดื้อคุณได้นะ แล้วก็ทำให้มันเกิดเรื่องราวดีๆเจ๋งๆขึ้นมากมายนะครับ เพราะว่า Magician ขึ้นมานะ คุณสองคนอาจจะมาเติมเต็มกันแล้วกัน แล้วทำให้มัน ชีวิตมันมีสีสันมากขึ้นน่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเข้ากันลงตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดู ลองค่อยๆคบ ค่อยๆคุยกันดู ศึกษาดูใจกันดูนะครับ สำหรับคนโสดชาวราศีกุมนะ คราวนี้ เรามาดูนะครับ คนมีคู่ ชาวราศีกุมนะครับ ขอดูตัวตนคนมีคู่ชาวราศีกุมประจำปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม ราชาดาบขึ้นมานะครับ คุณจ้องจะเล่นงานคู่ของคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ย เขาเคยทำอะไรผิดใจคุณไหม งั้นขอดูนะครับ ขอดูนิดนึงนะ ว่า ตัวของ คู่ของคุณนะครับ เขาเป็นอย่างไรนะ ในช่วงปักหลังสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่ เก้าดาบนะครับ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกลุ้มใจอะไรบางอย่างนะ หรือในเวลานี้นะ เขาอาจจะมีเรื่องกลุ้มกลุ้มใจเรื่องเครียดอะไรบางอย่างนะครับ นอนไม่หลับคิดมากปวดหัวนะครับ เป็นกังวลนะครับ แล้ว ก่อนที่จะไปดูบทสรุป ย้ำกันเสมอว่า คนมีคู่คือคนที่อาจจะเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับ เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าเป็นคนที่คบคุยกันจริงจังวางแผนอนาคตร่วมกันไว้ เป็นโดยเป็นที่รับรู้การคบหาของทั้ง สองฝ่ายนะครับ ของที่บ้านทั้งสองฝ่าย รวมถึงทั้งเป็นที่รู้จักของเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องด้วยนะครับ คราวนี้ เราไปดูนะ เราไปดูบทสรุปของคนมีคู่ชาวราศีกุมประจำปักหลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร บางครั้งนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดใจกันเพราะความหึงหวงหรือเรื่องความรัก แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความทุกข์นะครับของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามานะครับ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วคุณก็คือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ให้กำลังใจแต่คุณอาจจะเพ่งโทษเขานะครับแต่ว่าปัญหาทุกอย่างหรืออุปสรรคที่พบเจออยู่นี้นะครับขอให้ประคับประคองกันให้ดีนะเพราะมันจะผ่านไปได้สำเร็จนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของอ่าชีวิตคู่นะครับการเงินในครอบครัวนะครับหรือว่าธุรกิจการงานที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับขอให้ ฟันฝ่าไปด้วยกันนะครับชาวราศีกุมที่มีคู่นะแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้นะครับในช่วงปักหลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสามนี้มันจะผ่านไปได้นะคราวนี้เรามาดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมกันบ้างดีกว่า ขอดูตัวตนของ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมประจำช่วงปักหลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสาม คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีกุมนะช่วงนี้คุณมีเรื่องวุ่นวายที่ต้องสะสางนะครับหรือบางทีอาจจะมีคนมาจ้องเล่นงานคุณอยู่นะในเวลานี้นะ งั้น ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะ ย้ำเสมอว่าคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ บางทีคุณคบ กับคนที่ใกล้ตัวมากเกินไปจนไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้นะครับ หรือคนที่ คุยหลายคนแต่มีคนที่คุยเป็นตัวยืนอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนที่ มี อาจจะมีคู่อยู่แล้วแต่มีคนอื่นพยายามเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณไปเข้าหาคู่ของคนอื่นนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ เรามาดูอีกฝ่ายหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีกุมประจำช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม กันบ้างดีกว่า เขาเสียความรู้สึกอยู่นะครับ ตอนนี้นะ อาจจะมีเรื่องที่บาดหมางผิดใจกันนะครับ หรือว่ามีเรื่อง อ่า เขาเรียกว่าไงอะ บางทีอาจจะเป็นการชิงรักหักสวาทกันหรือเปล่า ขอดูบทสรุปสิ ขอดูบทสรุปของชาวราศีกุมที่มีสถานะไม่ชัดเจนประจำช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม โอเค อัศวินไม้เท้าขึ้นมานะครับ บางทีนี่อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าไงอะ ช่วงชิงนะ ช่วงชิงนะครับ อ่า ใครบางคนนะครับที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณอาจจะฝ่าฟันกับ <laughs> ข้าศึกศัตรูนะครับ ที่มาชอบคนคนนี้ ซึ่งเขาอาจจะเพิ่งผิดหวังจากความรักครั้งล่าสุดมานะครับ แล้วคุณจะพยายามช่วงชิงเขามาให้ได้นะครับ แล้วคุณจะทำด้วย เขาเรียกว่าไงอ่ะ มี การมีการวางแผนมาก่อนนะ ทำให้คุณสามารถสำเร็จได้นะครับ ในการช่วงชิงครั้งนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่า อืม บางทีคนเรามันยังคือลืมความรู้สึกเก่าไม่ได้นะครับ คุณอาจจะต้องยอมรับในเรื่องนี้นะครับ กรณีที่คุณแบบ อยากได้เขามากๆอะไรเงี้ยนะ หรือว่าอยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ชิดเขาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้ค่อยๆพิจารณาดูกันนะสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกุมนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันเวลาอัปโหลดคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ติดตามกันเป็นประจำฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้เสียง ไม่ชัดหรือว่าพูดไม่ชัดนะครับ หรือพูดเร็วรัวเกินไปต้องขออภัยนะครับ เพราะเจ็บแผลในปากนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ